อ่า ทบทวนให้หนึ่งรอบก่อนสอบนะคะ ประโยชน์ของอาหารนะคะ ประโยชน์ของอาหารนะ อันนี้ถ้าครูทบทวนให้แสดงว่ามันน่าจะเป็นยังไงคะเนาะ มันน่าจะเกี่ยวข้องยังไงคะกับ
สอบผ่าน
มันน่าจะมีใน
ข้อสอบ
ข้อสอบค่ะ
มันน่าจะมีในข้อสอบบ้างไม่มากก็น้อยนะคะอ้าวมาดูประโยชน์ของอาหารนะคะหนึ่งสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ สร้างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ สอง เป็นแหล่งพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ สาม สร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของอาหารนะคะ สร้างกล้ามเนื้อเป็นแหล่งพลังงาน สร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ ทีนี้การดูแลร่างกายให้เหมาะสมนะคะ ก็กินให้ครบห้าหมู่ ใน การเน้นว่าปริมาณต้องเป็นไงด้วย
สมค่ะ
ปริมาณเหมาะสมนะคะ ไม่ใช่กินมากเกินเหตุนะคะ แล้วก็สองค่ะ กินอาหารให้ตรงเวลาครบสามมื้อนะคะ ข้อที่สี่ กินอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ปราศจากการปนเปื้อนนะคะ สี่ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัดนะคะ ห้า หมั่นดูแลน้ำหนักตัวไม่ให้มากหรือน้อยจนเกินไป โอเคนะคะ โอเคนะคะ ไปอย่างไวๆนะคะ เพราะว่าเป็นสรุปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของอะไรต่อไป
อืม
ประโยชน์ของอะไรต่อไปคะ
ประโยชน์ของ
อาหารแล้วก็
การดูแล
อาหารแล้วก็
ร่างกาย
น้ำครับ
ให้
น้ำ
น้ำครับ
เอาน้ำมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ช่วยให้ผิวพรรณ
ช่วยให้ผิวพรรณสด
ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่ง
ช่วยเผาผลาญ
เผาผลาญอาหารในร่างกายค่ะ
ให้การเผาผลาญเผาผลาญ
เผาผลาญนะคะ เผาผลาญนะ
ช่วยลำเลีย
ช่วยลำเลียง
เผาผลาญอาหารในร่างกาย
เผาผลาญนะคะจำ keyword อันนี้ไว้นะคะ ช่วยเผาผลาญนะลูก อ่ะไม่ฟัง
ค่ะ
ไม่ฟังแต่อ่านแข่ง
ช่วยลำเลียงสารอาหาร
บอกว่าให้จำ keyword คำว่าช่วยเผาผลาญอาหารเท่านั้นนะคะ เผาผลาญอาหารและสามช่วยลำเลียงนะคะ
ช่วยลำเลียงสารอาหาร
ช่วยลำเลียงสารอาหารในร่างกายค่ะ
keyword คือคำว่าเผาผลาญและคำว่าลำเลียงนะคะ
ลำเลียง
อาหารนะคะ
เลียงค่ะ
นอกจากนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ช่วยในการขับถ่ายนะคะของเสียออกจากร่างกายนะคะ และห้าช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะ
คงที่
อ่าต่อไป การดื่มน้ำและดูแลร่างกายให้เหมาะสมนะคะเลือกดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ ดื่มน้ำสะอาด ที่เพียงพอนะคะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะเอาให้เพียงพอนะคะ แล้วก็น้ำที่เหมาะสมก็คือดื่มน้ำเปล่าที่อุณหภูมิห้องนะคะไม่ดื่มน้ำน้ำเย็นนะคะ หรืออาจจะดื่มน้ำอุ่นก็ได้แต่ไอที่เหมาะสมก็คือน้ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ สี่คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำน้ำเสียหรือน้ำสกปรกนะคะไม่ใช่ลงไปว่ายน้ำในคลองเน่าๆนะคะอันนี้ไม่เหมาะสมเนาะ โอเคนะคะ ประโยชน์ของน้ำทวนให้อีกรอบหนึ่งช่วยให้ผิวพรรณสดใสช่วยเผาผลาญอาหารช่วยลำเลียงสารอาหารช่วยขับถ่ายของเสียช่วยรักษาอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ โอเคนะคะ ไปต่อนะ อ่ะ ต่อไปประโยชน์ของอากาศค่ะประโยชน์ของอากาศค่ะ ประโยชน์ของอากาศ ใช้ในการหายใจนะคะอ้าวข้อแรกเลยใช้ในการหายใจแน่นอนละนะคะ สองคือป้องกันรังสี ยู วี สามคือปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมค่ะประโยชน์ของอากาศมีแค่นี้นะคะหายใจป้องกัน ยู วี แล้วก็ปรับอุณหภูมิของโลกนะคะ ปรับอุณหภูมิของโลกนะคะไม่ใช่อุณหภูมิของร่างกายนะคะปรับอุณหภูมิของโลกนะคะ ต่อไปการหายใจและดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอนะคะเราก็อย่าไปอยู่ในที่ที่ มีฝุ่นควันเยอะๆนะคะหลีกเลี่ยงการอยู่ ในที่ที่มีเขม่าวควันแล้วก็ฝุ่นนะคะ ข้อที่สองสวมหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานนะคะถ้าต้องไปอยู่ในที่ที่อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะและสามคือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดควันพิษนะคะอย่างเช่นเอ่อไปเผา ขยะไป เผาหญ้าอะไรด้วยตัวเองนะคะที่ทำให้เกิดฝุ่นควันนะคะอย่าทำนะคะ โอเคนะอันนี้ประโยชน์ของอาหารน้ำอากาศต่อมนุษย์นะคะทีนี้ต่อไปไปดูประโยชน์ของอาหารน้ำอากาศ ต่อ ต่อ สัตว์บ้างนะคะ อาหารน้ำอากาศที่มีประโยชน์ต่อสัตว์ยังไงนะคะ เป็นแหล่งพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ก็จะคล้ายๆของมนุษย์นั่นแหละนะคะ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะ แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะอ้าวคล้ายๆของมนุษย์เลยนะคะ เพราะว่าสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ ให้พลังงานสร้างภูมิต้านทานแล้วก็สร้าง กล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ โอเคเนาะ อ่า ต่อไปประโยชน์ของน้ำค่ะ ประโยชน์ของน้ำค่ะ เออ ประโยชน์ของน้ำ น้ำใช้ในการดื่มกินนะคะ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายและทำให้ร่างกาย ทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะคะ ใช้ในการดื่มกิน ทำให้ทำงานได้ตาม ทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะคะ ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่นะคะ ถ้าอากาศเนี่ยจะควบคุมอุณหภูมิของโลก แต่ถ้าน้ำจะควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนะคะ หน้าที่คนละหน้าที่นะคะ แล้วก็ข้อสี่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสืบพันธุ์และเลี้ยงดูตัวอ่อนนะคะ น้ำเนี่ยนะคะ เป็นที่อยู่ของสัตว์บางชนิดนะคะ ทีนี้อ่าหนูมาดูน้ำเค็มค่ะ น้ำทะเลค่ะ น้ำทะเลมันเค็มเพราะอะไรนะคะ น้ำทะเลเนี่ยมันเค็มเพราะน้ำฝนชะล้างสารละลายจำพวกเกลือและแร่ธาตุต่างๆให้ไหลไปตามแม่น้ำลำธารแล้วก็ไหลไปสะสมไว้ที่ทะเลนะคะ เมื่อน้ำทะเลระเหย เกลือและแร่ธาตุต่างๆ เขาจะไม่ระเหยไปด้วย นะคะ ระเหยแต่น้ำนะคะ แต่เกลือมันไม่ระเหยเนาะ ดังนั้นน้ำทะเลก็เลยจึงมีรสชาติเค็มนะคะ โอเคนะคะ น้ำทะเลเค็มเพราะว่า มันสะสมเกลือและแร่ธาตุต่างๆไว้นะคะ ก็เลยเค็มนั่นเองนะคะ โอเคนะ ไปต่อประโยชน์ของอะไรเป็นดับสุดท้ายคะ ประโยชน์ของอะไรต่อที่มีต่อสัตว์ ประโยชน์ของ
อาหาร
อากาศ
อากาศ
อ่านไปแล้วเหลือเหลืออากาศนะคะอ้าวอากาศก็ใช้
อากาศ
ในการ หายใจนะคะ ป้องกันรังสี ยู วี เหมือนกันเลยนะคะ ช่วยปรับอุณหภูมิของโลกนะคะ บอกแล้ว อากาศช่วยปรับอุณหภูมิของโลกโลกนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ที่เพิ่มขึ้นมาคือพยุงปีกให้เคลื่อนที่และลอยตัวของสัตว์บางชนิดนะคะ
ห้า
ก็คือสัตว์ที่พวกจำพวกนก สัตว์ที่บินได้นั่นเองนะคะ ก็จะใช้อากาศในการพยุงตัวเองนะคะ โอเค